ระบบป้องกันภัยทางอากาศที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในโลกตอนนี้ก็คือ David's Sling ระบบที่สหรัฐอเมริกาและอิสราเอลร่วมกันพัฒนาและวันนี้ช่อง ZB Auto Reviews จะพาคุณไปเปิดโลกเบื้องหลังของสุดยอดเทคโนโลยีที่สามารถทำลายขีปนาวุธได้กลางอากาศก่อนถึงเป้าหมายจริงๆ ได้อย่างแม่นยำจนโลกต้องตะลึง David's Sling หรือในชื่อรหัส Magic Wand ได้ถูกออกแบบมาเพื่อป้องกันภัยคุกคามจากขีปนาวุธพิสัยกลางที่มีความเร็วสูง ซึ่งในยุคที่ขีปนาวุธถูกพัฒนาให้มีความเร็วเหนือเสียงมากขึ้นทุกปีการมีระบบป้องกันที่ตอบสนองได้เร็วและแม่นยำ จึงเป็นสิ่งที่ประเทศมหาอำนาจต้องการมากที่สุด ระบบนี้จึงไม่ใช่แค่เครื่องมือป้องกันแต่มันคือเกราะเหล็กแห่งอนาคตของโลกใบนี้ David's Sling เป็นผลงานการร่วมมือระหว่างบริษัท Rafael Advanced Defense System ของอิสราเอลและ Raytheon ของสหรัฐอเมริกาจุดประสงค์หลักคือเพื่อป้องกันภัยที่ไออันโดมไม่สามารถจัดการได้เช่นขีปนาวุธที่มีระยะยิงตั้งแต่ สี่สิบถึงสามร้อย กิโลเมตร ซึ่งเป็นช่องว่างระหว่างระบบไออันโดมและ Arrow System ที่ป้องกันขีปนาวุธพิสัยไกลระบบนี้จึงกลายเป็นตัวเชื่อมของเกราะป้องกันหลายชั้นของอิสราเอล หัวใจหลักของระบบนี้คือขีปนาวุธสกัดกั้นที่ชื่อ Stunner ซึ่งเป็นเทคโนโลยีล้ำยุคสุดๆ มันสามารถตรวจจับเป้าหมายและทำลายได้ โดยไม่ต้องใช้หัวรบระเบิดแต่ใช้พลังความเร็วและความแม่นยำชนโดยตรงกับขีปนาวุธศัตรูเรียกได้ว่ายิงชนเพื่อทำลาย แบบไร้ความผิดพลาดการเคลื่อนที่ของมันถูกควบคุม ด้วยเรดาร์สุดอัจฉริยะที่สามารถติดตามขีปนาวุธได้แม้ในสภาพอากาศเลวร้ายที่สุด เมื่อระบบตรวจจับของ David's Sling พบเป้าหมายมันจะส่งข้อมูลไปยังศูนย์ควบคุม เพื่อประเมินว่าขีปนาวุธลูกนั้นจะตกในพื้นที่อันตรายหรือไม่ถ้าใช่ระบบจะอนุมัติให้ปล่อยขีปนาวุธ Stunner ออกไปในไม่กี่วินาทีทุกอย่างเกิดขึ้นในพริบตาเดียวความแม่นยำสูงสุดคือสิ่งที่ทำให้มันเหนือกว่าระบบอื่นๆทั่วโลก เทคโนโลยีของ Stunner มีความพิเศษ ตรงที่มันมีเรดาร์แบบ Active Electronically Scanned Array เอ อี เอ ที่สามารถล็อกเป้าหมายได้หลายจุดพร้อมกันและมีระบบนำวิถีแบบ Dual Mode Seeker ที่ใช้ทั้งเรดาร์และอินฟราเรดผสมกันทำให้ไม่ว่าเป้าหมายจะหลบซ่อนในกลุ่มควันหรือบินในระดับต่ำระบบก็ยังคงจับได้แบบไม่พลาด หนึ่งในสิ่งที่ทำให้โลกต้องจับตามอง David's Sling คือการตอบสนองต่อภัยคุกคามที่ซับซ้อนในสนามรบยุคใหม่ เช่นการโจมตีพร้อมกันหลายลูก หรือการใช้ขีปนาวุธหลอกล่อระบบนี้สามารถแยกแยะเป้าหมายจริงกับเป้าหมายปลอมได้แบบอัตโนมัติ เพราะ เอ ไอ ในระบบสามารถวิเคราะห์ลักษณะการเคลื่อนที่และรูปแบบของขีปนาวุธแต่ละชนิดได้อย่างแม่นยำ ในปี สองพันสิบเจ็ด David's Sling ได้รับการทดสอบภาคสนามอย่างเป็นทางการและผลที่ได้สร้างความประทับใจให้กับกองทัพสหรัฐ และพันธมิตรทั่วโลกขีปนาวุธเป้าหมายถูกทำลายกลางอากาศด้วยความแม่นยำระดับเซนติเมตร และนั่นคือจุดเริ่มต้นที่ทำให้ระบบนี้ได้รับการบรรจุใช้งานอย่างเป็นทางการในกองทัพอิสราเอล แต่ที่น่าทึ่งกว่านั้นคือ David's Sling ไม่ได้ถูกสร้างมาเพียงเพื่อป้องกันขีปนาวุธเท่านั้น มันยังสามารถสกัดกั้นเครื่องบินรบไร้คนขับ ยู เอ วี หรือแม้แต่เครื่องบินรบที่บินต่ำได้อีกด้วยนั่นหมายความว่ามันสามารถใช้เป็นระบบป้องกันหลากหลายมิติได้ในสนามรบเดียวกัน เมื่อไม่นานมานี้ประเทศต่างๆในยุโรป เช่นฟินแลนด์และโปแลนด์ได้แสดงความสนใจอย่างมาก ในการซื้อมันไปติดตั้งเพื่อเสริมระบบป้องกันของตัวเอง เพราะโลกกำลังเข้าสู่ยุคที่ภัยทางอากาศ ไม่ได้มาจากแค่ประเทศมหาอำนาจเท่านั้นแต่ยังมาจากกลุ่มติดอาวุธที่ใช้เทคโนโลยีขั้นสูงการมี David's Sling อยู่ในประเทศจึงเปรียบเหมือนมีโล่พลังเทพที่ป้องกันจากทุกทิศทาง และสิ่งที่ทำให้ระบบนี้แตกต่างจากระบบป้องกันของรัสเซียหรือจีนก็คือ ความฉลาดในการตัดสินใจอัตโนมัติ ระบบนี้สามารถคำนวณเส้นทางของขีปนาวุธภายในเสี้ยววินาที และเลือกวิธีการสกัดที่เหมาะสมที่สุด โดยไม่ต้องรอคำสั่งจากมนุษย์ทำให้ลดเวลาในการตอบสนองได้มากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับระบบรุ่นเก่า แต่คำถามคือถ้าเกิดสงครามจริงในตะวันออกกลาง หรือสงครามระหว่างประเทศใหญ่ๆ ขึ้นมา David's Sling จะสามารถรับมือกับการโจมตีพร้อมกันจากหลายทิศได้หรือไม่ นี่คือสิ่งที่หลายคนอยากรู้ จากการจำลองสถานการณ์โดยกองทัพสหรัฐ ระบบนี้สามารถจัดการกับขีปนาวุธมากกว่า สิบ ลูก พร้อมกันได้และมีอัตราความสำเร็จสูงกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นตัวเลขที่สูงมากในวงการอาวุธป้องกันภัย แต่นั่นก็หมายความว่าการบำรุงรักษา และการอัปเดตซอฟต์แวร์ต้องแม่นยำสุดๆ เพราะความผิดพลาดแม้เพียงเสี้ยววินาทีก็อาจทำให้เมืองทั้งเมืองพังได้ อีกหนึ่งประเด็นสำคัญคือ David's Sling มีราคาสูงมาก การติดตั้งระบบเต็มรูปแบบหนึ่งชุด ต้องใช้เงินมากกว่าหลายร้อยล้านดอลลาร์สหรัฐ แต่เมื่อเทียบกับความสามารถในการปกป้องชีวิตประชาชน และโครงสร้างพื้นฐานสำคัญของประเทศ มันก็คุ้มค่าเกินจะประเมินได้ ในแง่ของเทคโนโลยีการออกแบบขีปนาวุธ Stunner ใช้ระบบขับเคลื่อน สาม ชั้น ซึ่งช่วยให้มันสามารถเร่งความเร็วสูงสุดได้อย่างรวดเร็วภายในไม่กี่วินาที หลังจากยิงออกจากแท่นปล่อยและด้วยดีไซน์หัวขีปนาวุธแบบสามเหลี่ยมมันสามารถทะลุอากาศได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด สิ่งที่หลายคนอาจไม่รู้คือชื่อ David's Sling มาจากเรื่องราวในคัมภีร์ไบเบิลที่เดวิดใช้หนังสติ๊กสังหารโกลิอัธยักษ์ใหญ่ ซึ่งสื่อถึงแนวคิดว่าแม้สิ่งเล็กๆก็สามารถล้มสิ่งใหญ่ได้ถ้ามีความแม่นยำและปัญญา และนี่แหละคือสัญลักษณ์ของระบบนี้ เล็กแต่ทรงพลัง ในอนาคตสหรัฐมีแผนจะพัฒนาเวอร์ชันอัปเกรดของ David's Sling ให้สามารถเชื่อมต่อกับระบบป้องกันของนาโตโดยตรง ซึ่งจะทำให้ข้อมูลการโจมตีถูกแชร์ระหว่างประเทศสมาชิกแบบเรียลไทม์ถ้ามีขีปนาวุธพุ่งเข้ามาในยุโรประบบจะตรวจจับได้ตั้งแต่ยังไม่ถึงเขตแดน แต่ถ้าหากวันหนึ่งระบบนี้ต้องเผชิญกับสงครามจริงในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ล่ะ ถ้าเกิดมีความขัดแย้งระหว่างประเทศที่มีเทคโนโลยีขีปนาวุธเหนือชั้นเช่นเกาหลีเหนือหรือจีนแล้ว David's Sling ถูกนำมาใช้ป้องกันในภูมิภาคนี้มันจะสามารถสร้างสมดุลแห่งพลังใหม่ให้กับภูมิภาคหรือไม่ คำถามนี้ยังไม่มีใครตอบได้แต่สิ่งหนึ่งที่แน่นอนคือเทคโนโลยีอย่าง David's Sling ได้เปลี่ยนวิธีคิดของโลกเกี่ยวกับสงครามทางอากาศไปตลอดกาลมันไม่ได้เป็นเพียงเครื่องมือป้องกันแต่มันคือสัญลักษณ์แห่งอำนาจที่แสดงถึงความเหนือชั้นของเทคโนโลยีและพันธมิตรที่อยู่เบื้องหลัง และในท้ายที่สุดถ้าโลกต้องเผชิญกับการโจมตีขีปนาวุธพร้อมกันจากหลายประเทศ ระบบนี้จะสามารถรับมือได้หรือไม่ หรือว่าความสมบูรณ์แบบของมันจะกลายเป็นตำนานที่ถูกทดสอบด้วยสงครามจริง คำตอบอาจยังอยู่ข้างหน้าแต่สิ่งที่แน่นอนคือทุกสายตาบนโลกนี้กำลังจับจ้องไปที่ David's Sling อาวุธที่อาจตัดสินอนาคตของสงครามโลกครั้งใหม่ได้ในพริบตาเดียว โลโก้ ZB Auto Reviews ปรากฏขึ้น พร้อมเสียงระเบิดเบาๆ และประโยคสุดท้ายที่ก้องอยู่ในใจของผู้ชม นี่คือโลกของเดวิด หรือคือดาบของสงครามครั้งใหม่